พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที่ริมฝั่งแม่น้ำของบาบิโลน เรานั่งลงและร่ำไห้ เมื่อระลึกถึงซิโยน เราแขวนพิณของเราไว้ ที่ต้นป๊อปลา เพราะที่นั่น ผู้คุมขอให้เราร้องเพลง ผู้ทรมานเรา สั่งให้เราร้องเพลงแห่งความยินดี พวกเขาพูดว่า ไหนร้องเพลงแห่งซิโยนให้ฟังสักบทสิ เราจะขับร้องบทเพลงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในดินแดนต่างด้าวได้อย่างไร เยรูซาเล็มเอ๋ย หากเราลืมเจ้า ขอให้มือขวาของเรา ลืมความชำนาญเถิด ขอให้ลิ้นของเรา เกาะติดเพดานปาก หากเราลืมเจ้า หากเราไม่ได้ถือว่าเยรูซาเล็มเป็นสุดยอดแห่งความชื่นชมยินดี ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงจดจำสิ่งที่ชาวเอโดมได้ทำ ในวันที่กรุงเยรูซาเล็มแตก พวกเขาโห่ร้องว่า พังมันเลย ทลายให้ถึงรากถึงโคนเลย โอธิดาแห่งบาบิโลน เจ้าจะพินาศย่อยยับ ความสุข มีแก่ผู้ที่คืนสนองเจ้า อย่างสาสมกับที่เจ้าได้ทำกับเรา แก่ผู้ที่จับลูกเล็กเด็กแดงของเจ้า แล้วฟาดลงกับก้อนหิน
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ห้าและข้อที่หกครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า เยรูซาเล็มเอ๋ยถ้าข้าลืมเธอก็ขอให้มือขวาของข้าลืมฝีมือเสีย ขอให้ลิ้นเกาะติดเพดานปากข้า ถ้าข้าไม่นึกถึงเธอ ถ้าข้าไม่ได้ตั้งเยรูซาเล็มไว้เหนือความยินดีสูงสุดของข้าพเจ้า พี่น้องครับผู้เขียนได้พูดถึงคนอิสราเอล ที่เป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนว่า แม้เขาจะอยู่ในสภาพที่ยากลำบากในชีวิต แต่การระลึกถึงกรุงเยรูซาเล็ม ก็เป็นความ ชื่นชมยินดีในจิตใจของเขา เขาระลึกถึง ทุกทุกวันที่เขาได้เข้าไปสรรเสริญพระเจ้าในพระวิหารร่วมกับพี่น้องที่อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ก่อนหน้าที่เขาจะถูกเป็นเชลยเข้าไปในพระวิหาร นะครับ ในวันที่จะนมัสการพระเจ้า เขาได้พบกับ พี่น้องที่อยู่ในพระวิหารนั้น เขารู้สึกชื่นชมยินดีที่ได้เจอหน้าพี่น้อง ปัจจุบันนี้เขาอยู่ต่างด้าวต่างแดน เขาเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลน เขามีความทุกข์ เขาห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน แต่ทุกครั้งที่เขาระลึกถึง เยรูซาเล็ม ระลึกถึง พระวิหารที่อยู่ที่เยรูซาเล็ม ระลึกถึงพี่น้องที่อยู่ที่เยรูซาเล็ม สิ่งนี้ทำให้เขามีความสุข มีความชื่นชมยินดี พี่น้องครับ เหมือนที่หลังจากที่เราเอ่ออยู่ใน สถานการณ์โควิดมาหลายปี และเราก็ไม่ค่อยได้เจอหน้าพี่น้อง ส่วนใหญ่เราก็นมัสการพระเจ้าออนไลน์เป็นเวลาหลายปี และและเมื่อโควิดเบาบางลง พวกเราได้มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้า หลายคนบอกว่ารู้สึกคิดถึงพี่น้องมาก หลายคนคิดถึงโบสถ์มาก ไม่ได้มาโบสถ์นานเป็นปีแล้ว และเทียบไม่ได้เลยระหว่างการมาเจอหน้าพี่น้องในการนมัสการที่โบสถ์ เทียบไม่ได้เลยกับการนมัสการออนไลน์ที่เขาเคยนมัสการ เพราะว่ามันไม่ได้สัมผัส มันไม่ได้กอด มันไม่ได้พูด ได้คุย ได้กลิ่นกันหน้าต่อหน้า เขาคิดถึงพี่น้องมาก และเขาก็มีโอกาสที่จะมาเจอกับพี่น้องในการนมัสการที่โบสถ์ในวันอาทิตย์ นั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นการที่เรา เคยที่นมัสการพระเจ้าเคย อยู่กับพี่น้องเจอกันสามัคคีธรรมกันในโบสถ์หรือในกลุ่มแคร์และเราหยุดหายไปเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเมื่อเราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเกิดความ ตื่นเต้นเราก็จะความยินดีเราก็จะอยากเจอหน้าพี่น้องอยากจะใช้เวลาสามัคคีธรรมด้วยกัน พี่น้องครับบางครั้งในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการดำเนินชีวิต ก็อาจจะทำให้เราจดจ่ออยู่กับปัญหาส่วนตัวที่เรากำลังเผชิญอยู่ปัญหาเรื่องการเงินการตกงานมานานปัญหาเรื่องสุขภาพของเราก็อาจจะทำให้เราละเลย ต่อปัญหาของพี่น้องในคริสตจักรเรามัวแต่คิดถึงปัญหาของเราเองแต่เราไม่ได้คิดถึง ปัญหาของพี่น้องในคริสตจักรเราอาจจะคิดว่า ปัญหาของเรา เยอะแล้วและเรานั้นมีปัญหาหนักกว่าคนอื่น แต่พี่น้องครับการที่เราได้ระลึกถึงพี่น้องคนอื่นในคริสตจักรที่มีปัญหาด้วย เช่นเดียวกันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเราเองไม่ได้มีปัญหาอยู่คนเดียว และเราไม่ได้มีปัญหาที่หนักอยู่คนเดียวจริงๆแล้วมีพี่น้องในคริสตจักรนั้นมีปัญหาหนักมากกว่าเราอีกไม่มีใครที่จะยากจนเกินกว่าที่จะช่วยเหลือคนอื่นในคริสตจักรได้การระลึกถึงพี่น้องในคริสตจักรระลึกถึงหญิงม่ายนะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวในคริสตจักรระลึกถึงเด็กกำพร้าที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ดูแลในคริสตจักรและยื่นมือไปช่วยเหลือเขาเท่าที่เราจะทำได้นั่นเป็นความชื่นชมยินดี ของพวกเราทุกคนพระบิดา พระเจ้าบอกให้เรารักกันและกันห่วงใยกันและกันช่วยเหลือกันและกันสนับสนุนกันและกันและลึกถึงกันและกันอยู่เสมอนะครับมีเราอาจจะยากลำบากแล้วแต่ว่ามีหลายคนในโบสถ์ที่ยากลำบากมากกว่าเรานะครับก็ขอให้เราเหมือนพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเราระลึกถึง พี่น้องของเราในคริสตจักร เราอยากจะเจอหน้าเขาเราไม่อยากที่จะอยู่ในโลกออนไลน์อีกต่อไปในเมื่อทุกอย่างได้ กลับคืนสู่สภาพดีแล้วเราอยากจะออกจากโลกออนไลน์โลกเสมือนจริงมาสู่โลกที่แท้จริงคริสตจักรเสมือนจริงมาสู่คริสตจักรจริงๆที่เราเจอกันหน้าต่อหน้าเพื่อเราจะมีโอกาสได้ทักทายได้โอบกอดได้อธิษฐานได้วางมือได้หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนี่ก็เป็นความอยากที่จะมาเจอหน้าพี่น้องเป็นความปรารถนาที่จะมาสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับอย่าให้สิ่งต่างๆในโลกนี้นะครับความวุ่นวายต่างๆในโลกนี้ทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นจนไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าจนไม่ได้จดจ่ออยู่ที่คริสตจักรของพระองค์ผู้เขียนพูดถึงคนอิสราเอลซึ่งเขาแม้นว่าจะอยู่ในกรุงบาบิโลนแม้นว่าจะมีชีวิตที่ยากลำบากจากบ้านเกิดเมืองนอนแต่ทุกครั้งที่เขาระลึกถึงพระวิหารที่เขาระลึกถึงพี่น้องที่อยู่ในพระวิหารที่เจอกันเขาก็รู้สึกมีความชื่นชมยินดีพระคัมภีร์บอกว่าเขาตั้งเยรูซาเล็มไว้เหนือความยินดีสูงสุดของเขาหมายความว่าความยินดีที่สุดในชีวิตของ พี่น้องที่อยู่ที่บาบิโลนในตอนนั้นก็คือเมื่อเขาระลึกถึงในครั้งที่เขาเคยอยู่ที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มได้พบกับพี่น้องที่นั่น ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกของพวกเราหรือเปล่าครับที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรท้องถิ่นของเราในแต่ละแห่งเราระลึกถึงพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรเราระลึกถึงผู้นำของเราเราระลึกถึงลูกแกะของเราเราระลึกถึงพี่เลี้ยงของเราเราระลึกถึงเพื่อนๆในคริสตจักรของเราและอยากที่จะเจอหน้าเขามากและมันเป็นความยินดีสูงสุดของเราเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงไหมครับว่าเขาอยากจะไปเจอกับพี่น้องนั่นคือความยินดีสูงสุดของเขาเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราจะต้องกลับใจใหม่เราจะต้องระลึก อยากที่จะมาเจอกับพี่น้องเราจะต้องเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของพี่น้องในคริสตจักรการมาที่คริสตจักรนั้นเป็นการที่มาปรากฏตัวเป็นการรับใช้ด้วยการปรากฏตัวเป็นการรับใช้พระเจ้าอีกแบบหนึ่งเพราะว่าจะหนุนใจคนอื่นๆการมาปรากฏตัวของเราที่โบสถ์จะหนุนใจคนอื่นๆการมาปรากฏตัวของเราที่กลุ่มแคร์จะหนุนใจคนอื่นๆดังนั้นเรากำลังรับใช้พระเจ้าเมื่อเราไปที่คริสตจักรและไปที่ปรากฏตัวแม้นว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยแต่เราไปแสดงตัวเราไปอยู่นั่นก็จะช่วยหนุนจิตชูใจคนอื่นๆแล้วนี่เรียกว่าการรับใช้ด้วยการไปปรากฏตัว เราอยากจะพบหน้ากับพี่น้องไหมผมเจอกับพี่น้องบางคนนะครับที่เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับเขาบอกว่าอยากให้มีวันอาทิตย์ทุกวันนี่ผู้เชื่อใหม่บอกนะครับอยากให้มีวันอาทิตย์ทุกวันอยากมาร้องเพลงอยากจะมานมัสการอยากจะมาเจอหน้าพี่น้องอยากจะมาสามัคคีธรรมอยากมากินข้าวด้วยกันนี่ผู้เชื่อใหม่นะครับ และผู้เชื่อเก่าเป็นยังไงบ้างครับ ความรักดั้งเดิมของเราที่เรามีต่อพระเจ้าได้ลดน้อยลงไปไหมครับเราอยากจะมาพบกับพระเจ้าที่คริสตจักรเราอยากจะมาพบกับพี่น้องที่คริสตจักรเหมือนสมัยตอนที่เราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆไหมครับอย่าให้ผู้เชื่อใหม่อยากที่จะมาโบสถ์ทุกวันแต่ผู้เชื่อเก่าไม่อยากจะมาโบสถ์แล้วอยากจะเข้านมัสการออนไลน์อย่างเดียวอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยขอให้เราตระหนักถึงความรักที่เรามีต่อกันและกันและปรารถนาที่จะมาพบกันมาสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันให้คริสตจักรเป็นคริสตจักรที่คน รักกันและกัน คนเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คนอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันมีสามัคคีธรรมที่ลึกซึ้งต่อกันและกันอย่าให้ความยากลำบากทำให้เราไม่อยากที่จะมาคริสตจักรอย่าให้ความสะดวกสบายเกินไป comfort zone ทำให้เราไม่อยากที่จะมาคริสตจักรและอยากจะอยู่ที่บ้านนมัสการออนไลน์ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ซึ่งคนรุ่นใหม่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับเพราะว่าทำให้เราไม่ได้สัมผัสกับความเป็นคริสตจักรที่แท้จริงที่ต้องมาสามัคคีร่วมกันพระคัมภีร์บอกอย่าขาดประชุมเหมือนที่คนอื่นขาดอยู่นั้นขอให้เราตระหนักถึงและระลึกถึงคริสตจักรระลึกถึงพี่น้องในคริสตจักรเหมือนกับผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้อาเมนไหมครับ เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่ แม้นว่า เราจะอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเช่นไร แม้ว่าในส่วนตัวของเราจะมีปัญหา มากเพียงไร แต่จิตใจของเรายังระลึกถึงพี่น้องที่ยากลำบากในคริสตจักรและเราอยากจะช่วยเหลืออยากจะแบ่งเบาภาระอยากจะใช้เวลาอยากจะไปสามัคคีธรรม ขอพระเจ้าโปรดอวยพรพี่น้องที่ยังนมัสการพระเจ้าในระบบออนไลน์อยู่ในปัจจุบันนี้ให้เขาตระหนักให้เขาระลึกว่าเขาไม่สามารถจะทดแทน โลกที่เป็นจริงได้จากด้วยการอยู่ในโลกที่เสมือนจริง การนมัสการออนไลน์ไม่สามารถจะแทนการนมัสการหน้าต่อหน้าได้ ขอให้เขาได้ตระหนักเห็นความสำคัญ ของเรื่องนี้พระเจ้าตั้งคริสตจักรไว้เป็นที่สามัคคีธรรมและการสามัคคีธรรมนั้นไม่ได้มาแต่จิตใจไม่ได้มาแต่จิตวิญญาณเท่านั้นแต่การสามัคคีธรรมนั้นมาทั้งร่างกายทั้งจิตใจและทั้งจิตวิญญาณขอหนุนใจพี่น้องทุกๆคนที่จะออกจากโลกออนไลน์ให้มาสู่โลกออนไซต์ตามปกติเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์เพื่อจะมีความชื่นชมยินดีเหมือนผู้เขียนพระวจนะตอนนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน